สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเทคนิคการ test power supply นะครับว่าpower supply นะครับมันเปิดติดและใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเบื้องต้นเนี่ยปกติเนี่ยเราจะใช้การ test นะครับโดยการใช้ตัวกิ๊บนะครับผมแบบนี้นะเสียบเข้าไปที่สายนะครับผมระหว่างสายสีเขียว นะครับกับสายสีดำตรงนี้นะครับผมนะฮะ มันจะเว้นตรงกลางไว้ช่องหนึ่งนะครับผมดูใกล้ๆนะเราดูสีเขียวเป็นหลักนะครับผมแล้วก็เว้นมานะครับผมเวลาเราเสียบก็ มันจะข้ามมาอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ มันจะข้ามมาแบบนี้นะครับผมคือดำกับเขียวนะครับผมเว้นกลางไว้อันหนึงนะครับผมลักษณะนี้ถ้า power ติดนะครับผม เครื่องก็จะใช้งานได้นะครับ พัดลมก็จะหมุนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะ test ให้ดูนะครับผมพอดีวันนี้ผมสั่งอุปกรณ์มานะครับผมเป็นอุปกรณ์ test power supply นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตตัวนี้ให้ดู แต่เบื้องต้นเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเบื้องต้นถ้าเรา test แบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผม เราก็เสียบสวิตช์เข้าไปนะครับผมสังเกตตัวพัดลมนะครับผม นี่ครับพัดลมนะครับ เราเสียบแล้วก็ดูนะครับผม สีเขียวนะครับผมเราก็ดูสีเขียวนะฮะสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับผม นะครับ พอเราเสียบเข้าไปนะครับผม ครับตรงพัดลมจะหมุนนะครับ อันนี้คือ power supply ติดนะครับผมติดก็คือมันอาจจะใช้ได้ปกตินะครับผมแต่เราไม่รู้ว่าตัวไฟมันจะจ่ายไฟมาดีหรือจ่ายไฟมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูอีกลูกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เราเอาสีเขียวเป็นหลักนะครับผมสีเขียวเป็นหลักแล้วก็ข้ามมาอีกสีดำฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบดูนะ เสียบเข้าไปนะครับผมเนี่ยฮะเราเอาสีเขียวเป็นหลักนะครับผมเนี่ยครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับรูนี้นะครับผม เนี่ยฮะ สีเขียวนะครับผม แล้วก็ สีดำนะครับผมเห็นไหมมันจะเว้น ครับพัดลมก็จะหมุนเห็นไหมครับผม นะครับอันนี้คือถ้าปกติอันนี้คือเราเช็คเบื้องต้นนะครับผมเช็คเบื้องต้นว่า power supply มันใช้ได้นะครับผม มันสามารถ เปิดติดได้หรือไฟเข้านะครับผมเพราะว่าเวลาเราเปิดเครื่องแล้วไฟเปิดเครื่องเครื่องคอมไม่ติดอะไรประมาณนี้แล้ว power ไม่ทำงานบางทีเราเอามาเช็คแบบนี้ได้นะครับบางทีสายสวิตช์ในเครื่องมันอาจจะใช้งานไม่ได้นะแล้วนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ test ตัว test power supply ให้ดูนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมอันนี้เราสามารถสั่งได้ในเว็บไซต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผม อันนี้เขาเรียกตัว tester นะครับผม power supply tester นะครับผม อันนี้ผมสั่งมานะครับผม ตัวหนึ่งก็ราคาในเว็บไซต์ก็200กว่าบาทจนไม่เกิน500บาทนะครับผมแล้วแต่ร้านค้านะครับผมในเวลาเราซื้อมามันก็จะมีคู่มือมาให้นะครับผมอันนี้ไม่ต้องงงนะครับเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับผม นะ เราก็สามารถใช้ได้นะครับเขาก็จะบอกว่าตรงไหนเสียบตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับผมว่า อุปกรณ์ตัว tester ตัวนี้มันใช้งานยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเราก็แกะออกมาก่อนนะครับพอเราแกะออกมานะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว เดี๋ยวผมจะเสียบสายนะครับผม เสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับผม สายที่จำเป็นนะครับก็คือสายนี้นะครับผมสายที่เสียบเข้ากับบอร์ดนะครับแล้วก็สายไฟนะครับผมสายไฟเลี้ยงนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็มันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับเห็นไหม เนี่ยฮะ ไฟก็สายไฟก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับอันนี้สาย6 pin คือสายพวกการ์ดจอนะครับเห็นไหม อันนี้เสียบเข้าไปตรงถ้ามีการ์ดจอก็เสียบนะครับสายที่เสียบไฟเลี้ยงการ์ดจอก็เสียบเข้าไปอันนี้จะเป็นไฟตรงนี้นะครับเพราะCPU บางตัวมันมี8 pin นะครับเราก็เสียบทั้งหมดนะครับบางตัวมี4เราก็เสียบ4นะครับยกตัวอย่างนะฮะครับผม ก็เสียบเข้าไป4 pin นะครับผม ตรงนี้ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับ พอเราเสียบเข้ามานะครับผม power supply นะครับจะทำงานนะครับพัดลมจะหมุนเห็นไหมครับผมแล้วก็ตัว tester ตัวนี้จะทำงานนะครับผมเห็นไหมทำงานนะครับผม ทำงานนะครับ เสียบให้แน่นนะฮะ นะครับ พอเราเสียบเข้าไปนะครับมันก็จะบอกนะครับไฟเห็นไหมครับผมไฟ12นะครับมาในปกติไฟ5โวลต์มาปกติเห็นไหมครับ12มาปกตินะครับ เสียบไม่แน่นนะครับผม ไฟตรงนี้นะครับผมต้องกระแสไฟตรงนี้นะครับตรงคำว่า PG นะครับผมตรงนี้นะต้องไม่ต่ำกว่า200นะครับผมนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า200พูดง่ายๆคือต้อง200ขึ้นไปจนถึง900อันนี้จะปกตินะครับผมตรงนี้นะส่วนไฟตรงนี้ก็ตามนี้นะครับพูดง่ายๆถ้าเรา test แบบนี้แล้วนะครับเครื่องไม่ร้องเตือนติ๊ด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 อันนั้นคือไฟปกตินะครับแต่ถ้าเราเสียบแล้วนะครับ เครื่องมันร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดแสดงว่า power เนี่ยมีปัญหานะครับพอเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะบอกอยู่แล้วนะครับไฟอ่ะนะฮะมันก็จะบอกเห็นไหมครับสัญลักษณ์อันนี้12 11.8 เนี่ยได้นะครับผมแล้วก็ไฟ12 12 V2 ตรงนี้เห็นไหม11.8 เนี่ยก็ได้นะครับผมนะ5โวลต์ตรงนี้ก็ได้นะครับผมตัวนี้ PG ตรงนี้นะครับผม320นี่ก็เหลือเฟือนะครับผมก็คือในคู่มือของเรานะครับเวลาเราอาจจะ ใช้งานนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่า เห็นไหมครับ เนี่ยในคู่มือต่างๆเขาจะมีให้นะครับว่าค่า PG นะครับที่เราดูเมื่อกี้เห็นไหมฮะตรงนี้มัน300 320นะครับเขาก็จะบอกไว้นะครับค่า PG ตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ ควรอยู่ที่200จนถึง900นะครับผมเห็นไหมถ้ามันกระพริบหรือมันร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดแสดงว่ามีปัญหานะครับในคู่มือจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับผมเวลาเราสั่งซื้อเห็นไหมครับผมจะเข้าใจง่ายนะครับผมเราสามารถซื้อมา test ได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ย มี power supply หลายๆตัวแล้วแบบอยากจะเอาแบบมาไว้ test อย่างเงี้ยครับเราก็สามารถนะฮะเอามาไว้ test ได้เดี๋ยวผมจะ test อีกลูกหนึ่งดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดลูกนี้ออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา test ลูกนี้ดูนะครับตัวนี้ อันนี้ power ธรรมดานะครับผม ก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบสายเข้าไปนะฮะแล้วเราก็เสียบ สายตรงนี้นะครับที่เสียบเข้าบอร์ดนะครับผม จากนั้นเราก็เสียบไฟนะครับผม เห็นไหมครับพอเรายังไม่เสียบสายไฟเลี้ยงตัวนี้เข้าไปไหมครับ มันกระพริบ เพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบ นะครับ เราก็จะเสียบเข้าไปนะครับผม เห็นไหมครับ พอเราเสียบเข้าไปนะครับเนี่ย power ก็จะติดนะครับผม ทำงานนะฮะแล้วก็ไฟขึ้นก็จะฟ้องนะครับผมไว้ นะครับ ค่า PG ก็อยู่ที่260นะครับผมเห็นไหมเครื่องก็จะไม่ร้องนะครับ อย่างนี้ก็ power ก็ถือว่าปกตินะครับก็คือใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเห็นไหม นะฮะตัวนี้เขาเรียกว่าตัว tester นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมสายนะครับอุปกรณ์ที่หลักๆที่เขาใช้ก็คืออันนี้มันจะเป็นสายเสียบที่เมนบอร์ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวบอร์ดให้ดูนะครับผมว่าสายตรงไหนมันคือตรงไหนนะครับ นี่ครับ สายที่เราเอามาเสียบนะครับก็คือสายตรงนี้นะครับผมสายนี้นะเนี่ยสายตรงนี้ครับก็คือสายที่เสียบกับตรงนี้ครับผมส่วนสายตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็คือสายตรงนี้นะครับผมเห็นไหมไฟ12โวลต์นะครับที่เสียบตรงนี้นะ นี่ฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือไฟ ที่เราต่อกับการ์ดจอนะครับผมถ้าเรามีเราก็เสียบได้นะครับผม ถ้าเรามีเราก็เสียบเข้าไปได้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเสียบนะครับผมในคู่มือมันก็จะมีแจ้งเตือนในคู่มือก็จะมีบอกนะครับว่าเห็นไหมครับเวลาเราซื้อมาในคู่มือก็จะบอกว่าสายไหนสำคัญเห็นไหมครับเนี่ย ก็คือสายที่จำเป็นก็จะมี2สายนะครับก็คือสาย เมนบอร์ดแล้วก็สายไฟ12โวลต์ตัวนี้ที่จำเป็นนะครับผม มันก็จะบอกนะครับกระแสไฟต่างๆในตัวเครื่องนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับที่ราคาไม่แพงนะครับสำหรับใครที่จะซื้อไว้ใช้นะครับก็สามารถสั่งได้ในเว็บไซต์หรือใน Lazada Shopee พวกนี้นะครับผมเวลาสั่งสินค้าก็นะครับผมดูอ่านดูพวกรีวิวนะครับว่าสินค้ามันเป็นยังไงนะครับผมมันใช้งานลักษณะไหนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ